วางแผนอนาคตกันแบบใดนี่
แม่น วางแผนก็คือเลาสิมาอยู่พี้หั้นนะ
โอ
แต่ว่าเลาไปๆมาๆ
้
ไปๆมา
อ๋อจักกันเบิ่งใจกันมานี่ก็เกือบ2 ปีแล้วเนาะ
ๆแม่น
ก็คืออ้ายเพิ่นน่ะก็เขาว่ามื้อใดมื้อหนึ่งได้ตกลงแบบว่า แต่งการแต่งงานเนี่ยว่าผูกข้อไม้ข้อมือเนาะ
เพิ่นเฮาพ้อมาเบิดแล้ว
อื
แบบว่า
ม
ถ้าเฮาแบบพบคนแบบนี้แล้ว แล้วเฮาก็เอาเขาไว้ก่อนหั้นเด้
อืมอืมอืม โดยกับสำบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสุบอนพี่น้องเนาะเป็นทางภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาเด้อเนาะโดยเอามาพบมาเจอกันทางสาวไลมื้อนี้พี่น้องเนาะกะพี่แดะพี่น้องหลายคู่หลายคนก็คืออยากฮู้เนาะ มื้อนี้สาวไลก็เข้ามาหาทางเอื้อยใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย พอดีสาวไลก็บ่ได้มาหาเอื้อยเพิ่นก็โดนได้ล่ะพี่น้องเนาะ จะว่าอยากได้2 ปีแล้วจักพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเฮาบ่ได้เข้ามาโอ้มาลมมาดิ่นน้ำเอื้อยเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เนาะสไลด์มาตั้งแต่กี้พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ว่า เราเปิดใจแล้วก็มีคนมักคนฮักแล้วก็เอื้อยเพิ่นปิดใจไปพุ่นแหละเนาะ แล้วพี่ทางสไลด์ก็สิมาโอ้มาลมแล้วก็มาดิ่นน้ำเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะเป็นจังไรว่าซั่นมีข่าวดีเด้อบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เรื่องคู่เรื่องคองเนาะวางแผนสิผูกข้อไม้ข้อมือกันปีใดเดือนใดพี่น้องเอ้ยก็ มาโอ้มาลมก็มาถามมึงก่อนนะพี่น้องเนาะหลายคู่หลายคนก็คือสิอยากฮู้แล้วล่ะเนาะแม่นบ่พี่น้องเอ้ย เนาะตอนนี้สไลด์ก็มาฮอดเฮือนซานเอ้ยใหญ่เพิ่นไปที่เรียบร้อยเนาะก็มีแต่ว่าไปโอ้ไปลมไปถามมือก่อนเรื่องความมักความฮักเอ้ยเพิ่นว่าซั่นไปฮอดคันใดแล้วพี่น้องเนาะวางแผนอนาคตกันแบบใดแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย จังใดก็เพื่อบ่เป็นการศึกษาเสียเวลาเนาะก็เข้าไปโอ้ไปดมไปคุยกับเอื้อยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้พอกับโดนเตอะว่าซั่นก็คือหลายคนละคนก็คือสิคิดฮอดคิดถึงเอื้อยเพิ่นนั่นแหละเนาะอ่ะไปเพื่อบ่เป็นการศึกษาเสียเวลาไปคุยกับเอื้อยเพิ่นเลย เนาะสำบายดีเด้อทางเอื้อยใหญ่เนาะโดยสำบายดีอ๋อบ่ได้เห็นกันแต่โลนเติบแล้วพี่น้องเป็นจังไดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
สบายดี อยู่ดีมีแรงสบายขึ้นหลายเติบ
อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงคือเก่าเนาะ
อืม
เป็นจังไดช่วงนี้บ่ได้ไปทางใด
บ่ได มีแต่หยิบเครื่อง
ยิบเครื่อง โอ้ก็ถือว่ามีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
อยู่หั้น แม่นเรื่อยๆ
โอ้ โดยส่วนหลายยิบเครื่องนี่แบบยิบแบบได้ชุดอันชุดออกงานบ่หรือว่าชุดนักเรียน
แม่นเขามาตัดเครื่อง ส่วนหลายก็ช่วงนี้มันจะเป็นสิ้นหลาย
โอ้ โดยพี่น้อง
สิ้นแหน่ เสื้อแหน่แหละ ปะปนกันไป
พวกสินพวกเสื้อเนาะ
อืม
ส่วนนี้กับเวียก มีหลายพี่น้องเอ้ยทั้งเอ้ยใหญ่เพิ่นก็แทบสิบ่มีเวลาเนาะ
แล้วก็เขาปะลูกปะหลานมาแน่
โอ้เอาลูกเอาหลานนำ
อืมเต็มอยู่
ลูกอันทั้งลูกเอ้ยใหญ่บัดไปโรงเรียนแม่นบ่
แม่นม.1แล้วปีนี้
ม.1แล้วแม่นบ่
อืมดีใจแล้ว
โอ้อันนี้เอาหลานบัดนี้
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยทั้งหลานจะค้นหลานน่ะ
เลี้ยง เลี้ยงลูกคนเดียวมา10ปีเนาะ 10ปี11 ปีนี่เด้
โอ้ บ่ ทั้งลูกเจ้าน่ะ11 ปีแล้ว
11ปีเราเลี้ยงมาคนเดียวหั้นเด้
โอ
แบบว่าโสดมานี่นะแบบว่า
้ อืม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 
เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นหน่อยหนึ่งเด้แบบว่าลูกเราใหญ่ขึ้นไปหน่อยหนึ่งแล้วแล้วก็
อืมอืมอืมอย่างมันก็ลูกเฮาใหญ่แล้วมันก็แบบแบ่งเบาภาระเฮาเฮาก็บ่ได้ทุกข์นำลูกปานใด
อืมเราไปโรงเรียนเราไปเอง
โอ้ไปเองบ่
แล้วก็มาเองเด้อืม
อืมอืมอืม
พันแล้วเขาเอาหลานอีกมาให้ <chuckles>
<laughs> วันนี้ไปทุกข์นำหลานอีกวันนี้
แม่น
เออก็บ่เป็นหยังพี่น้อยเนาะเฮ็ดจังไดซะเนาะเพิ่นได้เกิดมาแล้วก็ต้องเลี้ยงหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ส่วนหลายเราอยู่แต่ในเรือนเด้เขาก็เลยปะ
โอ้เป็น
เพราะว่าเราหยิบเครื่องในเรือนเด้
เป็นได้ทั้งเครื่องทั้งของถือว่าโอเคบ่ขายดีคือเก่า
เออ เออ ขายดี แค่แจมันขายบ่ได้เปิดบ่ได้ครั้งหนึ่ง
เอาเป็นหยังนะ
มันล็อกแล้วมันไขยากเลยขี้คร้านเปิด <chuckles>
โอ้หรือว่ากุญแจมันเข้าขี้เมียงบ่
อืมแม่นๆๆมันต้องได้ตอกแล้วก็เลยเปิดยากก็เลยปะไว้ก่อน
อ๋อบ่ อ๋อคือบ่ซื้อหน่วยใหม่ใส่เลยเองไง
ก็นั่นแหละมันยังเอาออกบ่ได้ตัวนี้เด้มันล็อก <laughs> ลายมือ
<laughs> เอ้ยพี่น้องกุญแจล็อกล็อกก็ล็อกคักล็อกแน่ล็อกจนเปิดบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ก็พอได้ขายแต่ว่าเราบ่มีทุนหลายซื้อเขาเด้
อืม อื
เออก็พอได้ใช้ไป
ม อืมอืมประตูก็ล็อกแน่นในทางจิตใจและแน่นคือเก่าบ่
แต่ว่าก็ อืม อืมจิตใจก็ คือเก่าปกติ
โอ้ปกติดีเนาะ
อืมเพราะว่าเราเป็นคนปกติเด้
อืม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 
ถ้าผู้ใดแบบว่า เขามาแล้วก็ดูแลเขาไปจนเขาปะพู้นแหละแบบนี้นะ
โอ้อืมอืมเป็นได้สาสิมีข่าวดีมื้อใดวันใดบัดนี่
อืม
ฮะ
อันนี้ก็รออยู่เด้อ
ยังรออยู่บ่
แม่นเพราะว่า รอเขาหั้นแหละ เขาแบบว่าเขามาช่วยเราแล้วเดะเราก็แบบภูมิใจแหละเพราะว่า
เออ
แบบใดเราก็ฝันหาอยู่แล้วเนาะ
อื
อืมฝันหาว่าโอ้อยากมีคนมาช่วยเราเด้แบบนี้เด้
มอืมอืม อ๋อซอยดูแลซอยแบบเบิ่งแยงเฮาได้
เออ ช่วยแบ่งเบาภาระ
อืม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 
มีข้าวมีน้ำมีหยังอยู่พอได้อยู่ได้กินก็เอานะแบบนี้เด้
โอ้ก็ถือว่า
เออแล้วบัดนี้ก็เพิ่นก็เข้ามาก็ โอ้ช่วยดีอยู่พอดีอยู่แบบว่า
อืม ก็แสดงว่าอยู่อันที่ว่านี่ก็ถือว่าทางอ้ายเพิ่นเนาะ
แม่น
อ้ายผู้ที่เจ้าว่าอยู่โนมอิตาลีเห็นบ่
แม่นตั้งแต่มื้อแรกพู้นแหละ
โอ้ก็ถือว่าจักปีเด้อคบกันนี่
ก็ตั้งแต่พู้นแหละปิดใจไปพู้นแหละหลายเลย
ตั้งแต่ปิดใจตั้งแต่กี่พุ่นเนาะ
ก็คือสิเข้า2ปีนี่บ่
สองน่าจะแม่นเนาะเพราะว่า
แม่นแหละคันว่าเริ่มเข้าไปนะ
ทางสาวไล่เขามาถ่ายคลิปล่าสุดก็คือช่วงนั้นนะเจ้าปิดใจว่าคุยกับอ้ายคนนี้เนาะ
โดย
อืมแล้ววันนี้สาวไล่ก็เลยเข้ามาก็คือแบบนี้แหละพี่น้องหลังจากที่ว่าสาวใหญ่ปิดใจแล้วก็คบกับอ้ายคนนี้เนาะ
เอออันนี้ก็เพิ่นบ่ได้ให้ลงคลิปเดะแต่ว่าสาวไลมา <chuckles>
โอ้
<chuckles> สาวไลมาขอ
โดยบ่เป็นหยังกะ
มาขอมาถามเบิ่งเนาะ
ขออนุญาตเด้ออ้ายเด้อเนาะขออนุญาตถามเกี่ยวความฮักอ้ายกับเอื้อใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
มาถามเบิ่งว่า
อืม
เฮานี่เป็นแนวใดเนาะแบบนี้นะหมายถึงว่า
แม่น
ถิ่มเขาแล้วบ่แบบนี้เนาะแบบเพิ่น
อ๋ออย่างเฮาก็อยากมาถามเกี่ยวกับความฮักของเจ้าหั้นนะว่าสิมีข่าวดีมื้อใดวันใดหั้นนะ
ก็ ก็เลยมา เออนั่นแหละก็เลยมาลงคลิปให้สาวไลรับรู้นำว่าเฮายังท่าเขาอยู่
อืม โดยเนาะ เพราะก็มี FC หลายคนเลยเอื้อใหญ่ว่าใช่ว่าสาวใหญ่ปิดใจแบบคบกับหนุ่มอิตาลีเป็นจังไดว่าซั่นนะมีข่าวดีแล้วบ่อิหยังซี้หั้นนะ
ก็คน อื ม แม่นเรารอเขาอยู่สงสัยเขาอาจจะเงินยังบ่พอบ่หรือจั่งใดหั้นแหละแต่ว่าเขาก็
อ๋อ เออ <laughs> แม่นแม่นเนาะพี่น้อง
<chuckles> เขาก็อยู่ข้างๆอยู่แบบนี้นะ
อื ม
เราก็รอเขาจน
ยังลมยังคุยกันคุมื้อแม่นบ่
แม่นๆก็คือปกติกันนั่นแหละ
โอ้คุยกันแต่ละมื้อน่ะคือไป
เพราะว่า
วางแผนอนาคตกันแบบใดแน่
แม่นวางแผนก็คือเลาสิมาอยู่พี้หั้นนะ
โอ
แต่ว่าเราไปๆมาๆ
้
ไปๆมาๆก็คือให้เราอยู่พี้คือเก่า
อ๋อ อืมๆๆๆบ่
ก็คือเลามักแบบว่ามากินปูปลานาน้ำแถวนี้นะ
อืมๆๆๆ อ๋อแบบธรรมชาติ
แบบธรรมชาติแล้วเราอยู่นี่ก็ไปๆมาๆ
อ๋อโดย
เราอยู่ได้สองบ่อนแบบนี้เด้
โอ้ว่าง่ายๆก็คือเจ้ากับอ้ายเพิ่นนี่คุยกัน
ความหมายก็ อืม
ตั้งแต่ว่ารู้จักกันเบิ่งใจกันมานี่ก็เกือบ2 ปีแล้วเนาะ
แม่น
ก็คืออ้ายเพิ่นน่ะก็คาว่ามื้อใดมื้อหนึ่งได้ตกลงแบบว่าแต่งการแต่งงานหรือว่าผูกข้อไม้ข้อมือเนาะ เพิ่นก็สิไปๆมาๆแม่นบ่
แม่นไปๆมาๆแต่ว่าอยู่พี้เพิ่นสิมาสร้างให้อยู่พี้
อ๋อ
ความหมายก็คือสร้างให้เราอยู่พี้นะเฮ็ดอยู่นี่แหละ
อ๋อว่าง่ายๆก็อ้ายเพิ่นน่ะอยากให้เจ้าอยู่พี่แน่
เฮ็ดให้อยู่พี้เลยหั้นแหละบ่ได้ไปอยู่นำเพิ่นมีแต่เพิ่นมา
เออ แบบไปๆมาๆเจ้าก็เนาะ แล้วเจ้าได้สาชีว่าจังไดแบบคือสมมุติว่าไปๆมาๆนี่ก็โอเคบ่
ก็โอเคแล้วเราก็อยู่บ้านอยู่แล้วมา เพิ่นก็เลยให้เราอยู่พี้แหล้ว
อืม ตั้งแต่รู้จักกันกับอ้ายเพิ่นนี่เพิ่นได้มาดินมาเที่ยวนำอยู่บ่
ยังได
ยังบ่
อืม
โอ้ทางเจ้าเลยซะ
ทางเรานะมีแต่ลักไปหาเพิ่นทางนั้น <chuckles>
<laughs> มีแต่รักไปหาเพิ่นทั้งนั้นที่แบบว่าง่ายก็คือนัดเจอกัน
อืม อืม
โอ้ไปจักเทื่อแหละ
ก็ บ่หลายดอกเพราะว่าเพิ่นมีเวียก
อืม
โดนๆเทื่อ อืม
โดยพี่น้องเอ้ย แล้วตอนนี้อ้ายเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่แม่นบ่
แม่นเฮ็ดเวียกอยู่
โอ้ โอ้โอ้พี่น้องหากแต่ก็คือว่าเนาะเรื่องอนาคตมันก็ต้องเบิ่งกันไปก่อนเนาะ
โดย
ว่าสิเฮ็ดกันแบบวางแผนไปแบบใดแน่พี่น้องอะเพื่อสิ
อืม
มาสร้างครอบสร้างครัวกับสาวลาวนี่ก็มันก็ ใช้งบหลายเนาะ
แม่นต้องใช้รูปหลายแล้วก็หนึ่งมาก็
เรื่อง ทะเบียนสมรสเนาะทะเบียนสมรสเรื่องการแต่งกอกแต่งงานพี่น้องอะมันบ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องเอ้ยมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
มันต้องได้มีเนาะ คันมาหาเรานี่ก็ยากคันยังบ่ทันได้หยังก็มีแต่เราไปน่ะคือว่าง่ายแน่เนาะบางทีไปทางนั้นน่ะ
แม่นแม่นเพราะว่าบ้านเฮาเนี่ยมันก็
อืม
กฎหมายมันบ่คือกันเนาะมันก็ต้องยากนะพี่น้องเอ้ยก็บ่ติเพิ่นเพิ่นก็ทำตามหน้าที่เนาะ
แม่น อืม เพิ่นก็เลยอยู่แบบหาไปก่อนแบบนี้เดะแต่เพิ่นก็ยังทำงานได้อยู่เดะเพิ่นทำงานเป็นงานทำงานเพิ่นเดะ
อืม โอ้โดย งานหยังเอ่ยใหญ่ขออนุญาตถาม
เพิ่นก็งานแบบว่ายามบ่จักแบบประมาณนี้แหละ
โอ
อื้ม
โดยพี่น้องก็คือว่าแหละหากแต่เดี๋ยวนี้เป็นได้ซะได้โอ้ได้ลมกันแบบ โทรมาบ่อยบ่ซุมื้อนี่
ก็ปกติอยู่เพราะว่าเราก็ทำงานเนาะแบบว่าแบบว่า 2-3มื้อคุยกันเทื่อหนึ่งแบบนี้นะมื้อหนึ่งคุยกันเทื่อหนึ่งแบบนี้บ่ได้หลายเพราะว่า
ปกติคือเก่าเนาะ อืมอืม อืมอืมอืม
ต่างคนต่างเฮ็ดเวียกแล้วก็บ่ได้จู้จี้จุกจิกเด้
อืมอืมอืม
หนึ่งมาเราก็มักแบบว่า รวมแล้วแล้วก็แล้วเนาะมีแต่ว่าเราขาดแล้วเราก็บอกเพิ่นนั่นเด้
อืม โอ้เรื่องแบบขาดแบบเรื่องแบบใดนะ
อืม นะแบบว่าเออค่าน้ำบ่ค่าไฟบ่หั้นเด้เราก็บอกเพิ่นไปแบบนี้เด้อืม
อ๋อแบบว่าง่ายๆก็ในครอบครัวเนาะ
อืม
อ๋อ
แล้วก็มีแต่ว่าเอออยากไปทำบุญเด้แล้วก็แบบให้แบบนี้เด้เธอ
โอ
ส่วนห้ลายก็มีแต่ประมาณนั้นแหละแต่ก็มีแต่
อืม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 
พาลูกกินนั่นกินนี่โดนๆเทื่อแต่ว่าช่วงนี้ยังบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเด้แบบ
โดย ก็บ่เป็นหยังเนาะใดๆก็
อืม
ถ้าคนเฮามักฮักกันมันก็ต้องคุยกันไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นส่วนหลายเราบ่ได้ไปไสเด้
แม่นแล้วก็เรื่อง ว่าง่ายๆก็คือผู้สาวบางคนเนาะผู้หญิงบางคนก็คือเอื้อยใหญ่คือสิฮู้เนาะผู้บางคนก็แบบ คุยแบบบ่มักหั้นนะแบบมักสิ่งของหลายกว่าหั้นนะ
อืมบางทีเขาก็อาจจะแบบว่า
อืม
ยัง
ยังบ่พร้อมบ่หรือว่าใดๆเนาะ
ยัง ยังบ่พร้อมเด้บางทีเขาก็เป็นประมาณนั้นไปจากเราก็เข้าใจความรู้สึกเขาเนาะ
อื ม อืมอืมอืม แม่นแม่น
เออของเขาแบบว่ายังบ่พร้อมบ่บางทีเราก็
อืม
แล้วก็มีหลายคนเนาะแบบนี้ยังแบบว่ายังคิดว่าตัวเองแบบว่ายังเลือกได้หั้นเด้แล้วก็เราก็เลือกไปก่อนแบบประมาณนี้ของเขาแหละ
อืมอืม แม่นแม่น เออ โดย หากแต่สำหรับเอื้อยใหญ่นี่คือว่า
แล้วก็
สิ่งของบ่สำคัญเนาะสำคัญที่จิตใจ
คือเราเพิ่นเราพ้อมาเบิดแล้วเออแบบว่าเออถ้าเราแบบพบคนแบบนี้แล้วแล้วเราก็เอาเขาไว้ก่อนหั้นเด้เออแบบนี้นะ
อื ม อืมอืมอืม โอ้
คือความหมายก็คือแบบว่า เราแบบว่าพ้อมาแล้วนะแบบสิ่งบ่ดีนะแบบนี้นะ
อืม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 โดยก็คือ
ถ้าแบบมันสิพ้ออีกก็ให้เราดีแล้วพอแบบนี้นะทางเขาอย่ามันแบบนี้เด้
โดย เพอเราทำดีที่สุดแล้วเนาะ
อืม แบบว่าโอ๊ยเราพบพ้อมาเบิดแบบลำบากหนักหน่วงแรงนะ
อืม อืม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  โดยก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเนาะทางเอื้อยใหญ่ก็ฮู้มาแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมความรักก็ ความรักก็รู้มาแล้วแบบว่าเห็นมาเบิดแล้วแบบ
โดย
จักสิว่าแบบใดแบบว่าโอ้คน
อืม อ่า ว่าง่ายๆก็คือเฮานี่ทำดีที่สุดหากแต่เพิ่นมองบ่เห็นเฮาเนาะ
อืม
หากแต่ว่าถ้าคนสิมองเห็นก็คือวันนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่ารุ่นต่อไปเรื่องความรักของเอื้อยใหญ่
อันนี้เราก็แบบว่ามีแต่ดีที่สุดแหละกับเราแบบนี้นะอืมดีที่สุดแล้วก็เพิ่นก็มา
อืม และสำหรับเอื้อยใหญ่ก็ถือว่าดีที่สุดสำหรับอ้ายเพิ่นเนาะ
อืมแต่เขาเราบ่รู้เดะทางเขา
โอ้ บ่
เออทางเขาแล้วก็เขาน่ะเขาจะไปไสก็เรื่องของเขา
โอ
แต่ว่าเราน่ะเรารู้ตัวเราเองว่าเราเฮ็ดดีหั้นนะพอบ่แม่นเราสิ
้ อื มอืม
ไปประกาศให้คนอื่นเนาะว่าเราเฮ็ดดีเดะอันนี้เราเฮ็ดดีเดะ
แม่นแม่น ก็เฮาฮู้ในตัวเฮาเองเนาะ
แม่นก็ไผสิเชื่อเราเนาะไปประกาศให้หมู่ว่าโอ้ข้อยบ่ได้ไปลิ้นเดะบ่ได้ไปเที่ยวเดะหั้นเด้
อืม โดย อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ประกาศให้เขารู้บ่มีไผเชื่อดอก
บ่มีไผเชื่อดอกเนาะมีแต่ว่าเฮาเชื่อตัวเฮาเอง
เนาะสาวไล ก็คือข้อยบอกเจ้าแหละสาวไล
เออโดยโดย
ข้อยบ่ได้มักไปพุ่นไปพี้เดะสาวไล
แม่นแม่นเนาะอันนี้ก็เชื่ออยู่พี่น้องเอ้ย
บางทีข้อยไปอยู่ก็เว้าบ่ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ค่ะเราเชื่อใจเราเอง
อืม โดยบ่พื้นเฮาไปก็คือว่าแหละไปก็เฮาไปแบบเออเป็นเวียกเป็นงานเนาะก็ถือว่าทำเวียกงานเฮาพี่น้องเอ้ย
ดีก็อยู่ที่ใจเรา อืม
คำสิไปเว้าให้คนเชื่อนี่มันยากเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเฮาเชื่อใจเฮาเองแล้วก็เชื่อใจคนที่เฮามักฮักเนาะ
แม่น แต่ส่วนหลายเราเพิ่นมีงานอยู่เรือนเด้เราไปไสบ่ค่อยไปไสแหละมีแต่ธุระเออหนึ่งมาเราก็ทำงาน
อืม อืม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  แม่น โดย
ทำงานบ่ทำงานเราก็บ่ได้เงิน
ก็เพราะว่าเฮาก็มีเวียกมีงานนี่ลูกค้ามาบ่เห็นเด้เนาะ
แม่นหนึ่งมาเราอยู่เรือนเด้
<laughs> อ่าโดยโดย
อยู่เรือนเฮ็ดงานมีแต่โอ้แบบว่า
อืมอืมอืม
ส่วนหลายหั้นแหละไปวัดก็ยังแบบว่าโอ๊ยขาดงานน่ะเด้ก็ยังใจหั้นอยากไปแต่ว่าคาเวียกบางทีเขาก็ท่าลงวัดบางทีบ่เห็นเด้
โดย ใจอยากไปแต่ก็คาเวียก อื มอืมอืมอืม
เออบ่เห็นแล้วได้มื้อนี้ว่ะจักหน่อยบ่เห็น
โดย
บางทีเป็นลูกค้าบ่ว่าอยากได้ด่วนหั้นเด้แล้วก็หยุด
อ๋อ โดยโดยก็ต้องหยุดก่อน
บางทีเราสิไปทั่วทิปทั่วแดนโอ้กูบ่ได้ไปดอกส่วนหลายถ้าว่าเออเรามีเงินหลายเนาะเราก็อยากไปบ่ไปแบบ
อืม เออ โดยโดย อืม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 
หนึ่งมาเราก็บ่ได้พร้อมหยังหลายอย่างเด้เราก็รอเขาไป
โดยก็มีแต่ว่ารออ้ายเพิ่น มือเพิ่นพร้อมมาเนาะมีแต่ว่าอยู่เฮือนพร้อมมืออ้ายเพิ่นมา
แม่น
ฮอดเฮือนฮอดซานเพราะว่าฮอดเฒ่าฮอดแก่เนาะรอแต่มื้อนั้นพี่น้องเอ้ย
อืม
หากแต่ก็ยังบ่ได้ถึงขั้นเรื่องขลองสินสอดที่ยังที่บ่
ยัง
ยังอยู่เนาะ
นึ่งผักแล้วใด
อืมอืม โอ้มาขายผักให้บ่ อืม
อืม
โอ้หากแต่ว่ายังคือยังตัวนั้นเนาะมีแต่ว่า เราอ้ายเพิ่นขึ้นมาสั่งคุยทีเดียวบ่ เออ
คุยทีเดียว
คุยทีเดียวเลย
บ่ยากเราจัดการให้อันนั้นน่ะเราบ่ได้ถามเลาดอกแบบว่า
เออ บ่
เออเราเหมาะเราเหมาะส่ำใดเราก็เอาให้ส่ำนั้นว่าซี้ซะละถ้าเรา
เออว่าง่ายๆก็คือเฮานี่ก็มีลูกมีเต้านำแน่เนาะ
แม่นเราสิให้เท่าใดเราก็อันนี้เราก็ให้มานี่ก็คือว่าดีที่สุดแล้วเด้เรือนชาน้บ้านช่องก็เป็นของลาวหมดทุกอย่างได้
โอ ก็ถือว่าเราก็ ตกแต่งให้ก็ถือว่าโอเคเนาะ
อืมโอเคก็เบิดหลายเติบเด้ตั้งแต่เราคบมาน่ะ
อื มอืมอืม อืมอืมอืม
ก็เป็น
ว่าง่ายๆก็คือทางใจสาวใหญ่นี่ เฉพาะที่อ้ายเพิ่นเฮ็ดให้นี่ถ้าได้เป็นเงินขลองก็กลัวแล้วแม่นบ่
อืมได้หลายเติบแล้ว
<laughs> โดยถือว่าหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังแต่ทองหั้นแหละบ่ได้ใส่
<laughs> นี่ก็ไล่เลยเด้หาน้องแคนนั่นเด้ก็บ่แม่นของอ้ายเพิ่นบ่
เออของอ้ายเพิ่นนั่นแหละ
นี่เด้เนาะก็ถือว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่แบบ
อืม
จำไว้ก่อนว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
จำจองใจไว้ก่อนว่าซั่นพี่น้องเนาะ
บ่เป็นหยังไผก็หาเงินยากช่วงนี้เนาะบางไผก็หาเงินยากเราก็บ่แม่นว่า
เรื่องทองเรื่องคำน่ะ แม่น อืม
เราบ่ได้แบบ ไปหาเนาะคนไปหาเงินมันคนลำบากได้พี่น้อง
อืมอืมอืม แม่นเรื่องนี้ก็ FC ก็คือสิฮู้เนาะเรื่องการหาเงินหาคำเนาะมันก็ลำบากพี่น้องเพื่อสิหาเงินได้ทุกบาททุกสตางค์เนาะ
อืม อืม
มันก็ต้องใช้เวลา
มีแต่ว่าเขาได้แล้วก็เขาให้เออเราบ่ได้ว่าหยังมีแต่บอกแต่ว่ามันจำเป็นซื่อๆเท่านั้นเท่านี้มีแต่ค่าน้ำค่าไฟเด้ส่วนหลายส่วนใหญ่บ่ได้ไปไส
อืม อื ม ว่าง่ายๆก็ทุกเดือนเนาะทุกเดือนค่าน้ำค่าไฟอ้ายเพิ่นต้องคอยถามคอยถามเรื่องการบ้านการเฮือน
โดย แล้วก็หนึ่งมาเราบ่ได้ป่วยเด้ อืม
โอ
เราบ่ได้ป่วยเป็นห้ยังเป็นหยังเด้เราก็บ่ได้มีหยังใช้
อืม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  อืมอืมอืม
แล้วก็ไปก็บ่ได้มีหยังไป
โดยโดย
แล้วก็มีแต่เราแบบว่า เออเรารู้เลยเดะแบบว่าเรารู้ว่าเออเราจำเป็นต้องใช้ภายในจักมื้อจักมื้อหั้นเด้เราก็ให้
อืมอืมอืม อืมอืมอืม โดยก็คือว่าแล้วอ้ายเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เนาะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าเคยผ่านสร้างครอบครัวมาก่อนนะพี่น้องเอ้ย
แม่น อืม บ่ได้ถามใดหนึ่งมาบ่ได้ถาม
อืมอืมอืม บ่โอ้บ่เอาขออนุญาตถามนะว่าเอ้ยไงแบบทางอ้ายเพิ่นก็มีลูกที่บ่
สองมาก็บ่ได้ขอ อันทางอ้ายเพิ่นน่ะ
แม่น
เพิ่นว่าบ่มีเดะแต่บ่รู้ว่ามีบ่
โอ
น่าจะมี
้
ก็มีหั้นแหละผู้คน
บ่ เออ
น่าจะมีลูก
ว่าง่ายๆก็คืออันคนเฮาอะก็
ลูกติดนั่นแหละเนาะเออ
อาจจะมันก็มีกันทุกคนเนาะถ้าว่าแบบที่ผ่านมาเคยสร้างครอบครัวแล้วเนาะมันต้องมีทุกคนพี่น้องเอ้ย
อืม หนึ่งมาเพิ่นก็เว้าว่าบ่
อืม
แบบว่า มีแต่ว่าเพิ่น บ่ได้ว่าหยังหลายหั้นนะมีแต่ว่าบัดกลับบัดสิมาจั่งซี้แบบนั้นเราจั่งคุยกันใหม่หั้นนะ
โอ้ อ๋อบัดมาฮอดเฮือนฮอดซานบัดพร้อมจังบอกกล่าวแบบพูดออกมา
บัดพร้อมบัดอิหยังน่ะอืม อืม
ก็ตอนนี้เฮาก็ยังบ่อยากแบบ
มีแต่เราพ้อๆกันก็มีแต่แบบว่าใช้ชีวิตให้มันสบายๆหั้นเด้แบบว่าบ่จุกจิกหยังหลาย
เออโดย บ่จุกจิกจุกจี้กับชีวิต
อือฮึ
กันและกันเนาะอยู่กันแบบง่ายๆโอ
แม่น อยู่แบบง่ายๆแบบง่ายๆแบบว่าเลาช่วยเรามาแบบง่ายๆเราก็ง่ายๆแบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานแบบนี้เด้มันก็ครบแล้วเด้มันพอได้
้โดย อื มๆๆๆ
ส่ำนี้แหละแบบว่าเราหวังแบบไว้แบบนี้นะ
โดย เออแม่นเข้าใจพี่น้องเลยเนาะคนเฮาถ้ามักฮักกันมันก็ต้อง
อืม
ค่อยๆล้มค่อยๆไว้ใจกันไปเรื่อยๆเนาะ แบบเรื่องส่วนตัวเขาเขาพร้อมเมื่อใดเขาหักสิบอกแม่นบ่ ก็ตอนนี้ก็
แม่น
ล้มๆกันไปก่อนพี่น้องเฮาก็ถือว่า รู้จักกันมานี่ก็ห่วยพี่น้องเอ้ยอยาก2 ปีได้เนาะเอ้ยเนาะ2 ปีได้แล้วมั้งเนาะเพราะว่าเฮานี่ก็บ่ได้มาหาเอื้อยก็2 ปีได้แล้วพี่น้องเอ้ย
อืมแต่เขาก็ยังบ่เปิดเผยปานใดก็แล้วแต่เขา
อืม โอ้หากแต่ทางอ้ายเพิ่นคือสิฮู้บ่แล้วเนาะทางอ้ายใหญ่เป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> อืม
เลารู้เบิดแล้วเลารู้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 ถึงหั้นแหละเอื้อยน้องปองปายเลาก็รู้เบิดเด้
โอ้ บ่ โอ
อืม้
แล้วทางเอื้อน้องเจ้านี่ก็ถือว่าเห็นกันเบิดแล้ว
อืมมันก็เห็นให้รู้เบิดแล้วเราโทรมาเนาะ
อืม อืมๆๆๆคุยกันเห็นหน้าบ่
เห็นก็รู้
โอ
เห็น
้ ก็ถือว่าหน้าตาก็โอเคแม่นบ่
เห็นกัน โอเคบ่สำคัญดอกหน้าตา
เออ
<laughs> ยังทำงานได้แล้วโอเค
บ่ <laughs> ยังหาเงินได้อยู่เนาะหาเงินหาคำได้อยู่พี่น้องเอ้ยดูแลเฮาได้ก็ถือว่า
อืมยังดูแลเราได้ก็ว่าดูแลเราได้เออ
เอาไปก็ว่าง่ายๆก็คือเฮานี่ก็อยากมีชีวิตแบบว่า คือบ้านคือเมืองเนาะแบบเฮาก็อยู่โสดมาล้นเนาะว่าซั่นซะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาหลายปีว่าซั่นพี่น้องเอ้ย หาคนมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังซอยกับเพิ่นดูแลเฮาได้ก็โอเคได้ส่ำนะบ่ต้องเอาหยังมากมายพี่น้องเอ้ย
อืม พอเพียงได้ทางนี้แบบว่า
อืมเอาแบบพอเพียง
เออพอเพียงแบบว่าเราแบบ
อืม
บ่ได้มักเลยมันผ่านมาในจุดแบบอันนั้นเนาะบางทีเราบ่ได้รู้แหละแต่หมายถึงว่าเออพอเพียงพอไปพอมาได้แบบนี้ซะ
อืมๆๆๆแม่นๆโดยโดย
ตามที่เพิ่นเว้าไว้หั้นนะแต่ว่ายังบ่ทันได้ได้ตัวแบบว่า
โอ้
พาไปพามาสะดวกอะแต่ว่าเพิ่นว่าให้รอไปก่อนเออรอ
อืม เอาแล้วบัดนี้คืออันปีรายเดือนไหนอ้ายเพิ่นสิขึ้นมาบัดนี้คือเพิ่นได้บอกเกริ่นๆมาอยู่บ่
บอกเกริ่นๆอยู่แต่ว่าบ่แน่ใจยังบ่รู้
โอ
บอกแต่ว่ายังบ่รู้
้ โอ้เพิ่นบอกอยู่ว่าเพิ่นสิขึ้นมาแม่นบ่
อืม
แต่ก็ยังบ่มั่นใจว่าเป็นเดือนใดปีใด
เพิ่นหมายถึงว่าเพิ่นพร้อมเพิ่นจั่งกล้ามาแบบนี้นะกล้ามาให้พบ
อ๋อว่าง่ายๆก็
กล้ามาให้พบหน้าแบบนี้นะ
ว่าง่ายๆก็คือทางอ้ายเพิ่นพร้อมก็คือแบบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะเพราะว่านับตั้งแต่ค่ารองสินสอดเนาะ
อืม อืม
เงินค้ำที่ว่าสิมาจดทะเบียนสมรสหรือว่า ซื้อพร้อมซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค้ำเป็นหยังนี่นะชื่อนะเนาะ
แม่นๆๆๆ
ตอนนี้อ้ายเพิ่นก็ยัง บ่พอตัวนั้นบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
สงสัยแต่ว่าบ่ได้เป็นหยังเพราะว่า
คนเฮามันอยู่ด้วยใจเนาะ
โอ้ยมาชีวิตนี้มันเข้าเลข4แล้วได้ตอนนี้ค่ะ
ไผเอ้ยใหญ่นะ
เออเข้าเลข4แล้วมันก็แบบว่า ก็ความรักหั้นเด้แบบว่าเราใช้แบบนี้น่ะดีก็ดีแล้วหั้นเด้แบบดีที่สุดแล้วเด้สไลแบบว่า
อ๋อโดยโดย อืมอืมแม่นแม่น
เออแบบว่าคอยดูแลเบิ่งแยงเบิ่งเราแบบนี้หั้นเด้
อืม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 
ไกลๆแล้วก็
คอยห่วงใยแบบอยู่ทางไกลเนาะ
แบบว่าเออแบบว่าบ่ได้ขาดหยังเด้เราก็ส่ำนี้เราก็พอแหละ
เออ อ่าแม่นแม่น ถ้าคนเฮาน่ะแบบมีความฮักแบบอยู่ทางไกลคอยแบบเบิ่งแยงแบบไกลๆน่ะความฮักเฮามันสิยาวนานนะพี่น้องเอ้ย
ยัง แม่น
มันมาเห็นกันปุ๊บปั๊บเอากันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บน่ะอันนั้นมันอยู่บ่ดนเนาะบ่คงนาน
แม่นแล้วก็มาแล้วก็เจ้าสิรู้ว่านิสัยเราเป็นแนวใดแนวใดแบบว่า
แม่นแม่น
เออเราสิเป็นคนแบบนี้บ่ถ้าบ่เห็นกันแบบหนึ่งหั้นนะ
อืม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 
ถ้าบ่ได้ตามดั่งใจสิเป็นแบบนี้บ่หั้นเด้
อืม
ตอนแรกๆตอนแรกๆเขามาก็แบบว่า เราก็ดูแลโลดเนาะแบบนี้เนาะบัดแล้วก็บ่ได้ถามแล้วก็เราก็บ่ได้ขอหั้นเด้ตอนเขามาก็มีแต่เราลงไปแล้วเนาะว่าเราต้องการหยังเด้
โดยโดยโดย อ่าอ่าอ่า โดย โดย
แล้วก็เราก็ไปทบทวนดูว่าเออแบบว่าเราต้องการนั่นต้องการนี่หั้นเด้
อืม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 
แล้วก็มาบัดนี้ก็มาคบกันบัดนี้เนาะ
โอ้โดยโดย
รู้หมดแล้วเด้เนาะ รู้หมดแล้วว่าเราต้องการนั่นต้องการนี่เราเป็นนั่นเป็นนี่เป็นหนี้เป็นสินเนาะ
อ๋อว่าง่ายๆกะ คือง่ายๆเนี่ยคือว่าง่ายคือทางเอื้อยใหญ่นี่ก่อนสิได้แบบตกลงปลงใจกับอ้ายเพิ่นนี่คือคุยกันแล้วก็ลงไปเจอหน้ากันอยู่ฝั่งไทยแม่นบ่
อืม
แล้วก็โอ้ลมคุยกันเรื่องชีวิตการไปอยู่เฮือนซานเนาะ
อืมก็เขาเห็นมาในเด้ในคลิปเด้ตอนแรกก็เห็นมาแล้วเห็นมาแล้วว่าเรามาเปิดหาหยังเด้เราก็อยากได้แบบนี้แบบนี้
โอ้ โดยโดย วันนี้อ้ายเพิ่นก็ เออเออ โดยอ้ายเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยตรงสเปคเด้ว่าซั่นเนาะ
อา อา
อ้ายเพิ่นก็เลยนัดลงไปเจอกันแล้วก็โอ้ลมคุยกัน
อา
อืม
แล้วทางแบบว่าทางลาวหั้นยังบ่ทันได้ให้รู้ก่อนแบบนี้นะหมายถึงว่า
อืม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 
เอาแบบว่าคบแบบนี้ไปก่อนได้บ่แบบนี้นะคือความหมายก็คือให้เจ้าอยู่แบบนี้แต่ว่าทางข้อยยังบ่ทันรู้หยังได้บ่หั้นนะก็ได้บ่เป็นหยัง้เพราะว่าเรา
โอ้ อืมอืมอืม โอ
ต้องการคนมาช่วยอยู่แล้วแต่ก็ต้องการความรักแบบนี้อยู่แล้วเนาะอืม
เฮาก็บ่ได้ เฮาก็บ่ได้มีเรื่องนั่นเนาะเฮาบ่ได้มีเรื่องปิดลับอิหยังกับเพิ่นเนาะ
แม่นแล้วหนึ่งมาเราก็
มีหยังก็บอกหมดพี่น้องเอ้ย
ซื่อสัตย์อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ซื่อสัตย์แต่ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งเนาะ
เพราะว่าเจ้าก็ตอนที่คบกับอ้ายเพิ่นก็เรื่องนี้เรื่องชิ้นเจ้าก็บอกเพิ่นเบิดแม่นบ่
แม่น
เพิ่นก็รับเจ้าได้เด้เนาะ
ได้อยู่แล้ว
เออแต่ตอนนี้เป็นได้หมดแล้ว
ยังนะยังค่อยๆผ่อนไปแต่ละเดือน
โอ้อ้ายเพิ่นก็ค่อยผ่อนให้ทีละเล็กน้อยเนาะ
ทีละเล็กทีละน้อยแต่ว่าเราก็ให้สิให้เบิดนั่นแหละ
อืม โดยคือว่าแต่เนาะอ้ายเพิ่นก็ต้อง
อืม
เก็บเงินเพื่อสิขึ้นมาหา
นี่มันก็เป็นแสนเนาะแล้วก็เราก็เอามาใช้สอยนี่เด้
โอ้ อือๆๆๆๆ
เออมันก็ผ่อนไป ก็หลายเติบคือกันแหละค่ะเป็นคนอื่นมาให้เราก็
โดยโดย อือๆๆๆ
หมายถึงว่าคนบ่รู้จักกันเอามาให้เราเนาะ
อือๆๆ
ก็ถือว่า หลายแหละแบบนี้นะ
โอ
แต่นี่ก็เราก็เออเราก็เห็นเราอยู่ก็ไปๆมาๆแต่ว่า
้
ทำงานเนาะก็เพื่อสิได้แต่ละเดือนไผก็
แม่นๆเพื่อสิได้แต่ละเดือนแต่เว้าง่ายๆก็เงินเพื่อสิได้แบบแต่ละบาทว่าซั่นซะ
ทั้งเพิ่นแหน่ทั้งเราแหน่เนาะแบ่งกันแบ่งกินแบ่งใช้แหน่แบบนี้แล้วเราก็
อืม ช่วยกัน อืมอือๆๆๆ
ก็เลยเราก็เลย
ก็บ่ติเอื้อยใหญ่เอ้ยมีแต่ว่า
ผ่อนไปก็ถือว่า
ผ่อนไปเรื่อยๆ
เออถือว่าก็แบบว่าสบายใจแบบนี้นะแบบว่าหนี้เรามันมีการถอกอยู่เด้แล้วเราก็สบายใจ
อืม อื นี่เป็นได้หลังจากที่ว่าได้คบอ้ายเพิ่นมาใน2 ปีในทั้งจิตใจถือว่า บ่อยากมีไผแล้วแม่นบ่
แม่นก็รอแต่เพิ่นนั่นแหละ
มีแต่ว่าอ้ายเพิ่นเนาะรอกันไปก่อนพี่น้องเอ้ย
จนเพิ่นบอกพู้นแหล้วว่าบ่มาบ่เอาแล้วเด้อ <chuckles>
โอ้ถ้าเพิ่นบอกว่าอ้ายบ่ได้ขึ้นไปได้เด้ออีหยังประมาณนี้
อื มๆๆๆ
ได้สั่งพร้อมให้โอกาสกับคนอื่น
แม่นถ้าเพิ่น
ตอนนี้ยังมีหวังกับอ้ายเพิ่นอยู่เนาะ
หวังกับเพิ่นพู้นแหละเราแบบว่าเว้าง่ายๆก็ เพิ่นบ่ดีก็อย่าแต่เราดีพอแบบนี้นะเออ
โอ้
เรารอนำเพิ่นอย่างเดียวแบบนี้นะ
อืมๆๆโดยโดยโดย ก็บ่ได้บ่ว่าพี่น้องคนเฮามันก็ต้องเบิ่งนิสัยใจคอกันเพื่อสิเอามาเป็นครอบเป็นครัวเนาะ
อืม อืมก็มาบ่หมายถึงว่าเออแบบว่าเราทำดีแล้วพอเขาสิแบบเฮ็ดใดๆก็เนาะแบบว่าเออเขาแล้วแต่เขาแต่หมายถึงว่าเรานี่
อืม แล้วแต่ อืมๆๆว่าดีสุดแล้วทำดีเพื่อเขาแล้วก็ฮู้แล้วเนาะว่าเฮามักฮักเขาแบบซื่อสัตย์เพื่อเขาแล้ว
ทำดีเพื่อเขาแล้วแม่นดี ซื่อสัตย์เพื่อเขาแล้วแบบเนี้ยอืม
ถ้าเขาจะคิดจังไดเฮาบ่ฮู้แม่นบ่
อืม ก็บ่ได้จุกจิกได้ก็บ่ได้ถามได้ว่าเจ้าสิ
<laughs> โด เออ
ลักดิ้นลักลมบ่หนึ่งมา
อืม
ว่าโอ้โฮ เราแฮ่ง
อือๆๆ
อยากได้คนที่แบบมาช่วยเราแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
แบบดูแลเฮาได้เนาะ
โอ้ได้บ่นี้เราก็อยู่ผู้เดียวแหล้วแฮ่งก็สบายแล้วสิไปหาไผมาจุกจิกไปหาลมอีกบ่
แม่นแม่นแม่น โอ้ยบ่ได้ดอกเอ้ยใหญ่เอ้ยมีแต่ว่าถ้าเฮาล้มดินไปเรื่อยๆแบบนั้นน่ะ
ให้มันเมื่อยอีกเนาะสาวไล
ยังสิบ่มีผู้ดูแลเฮาซ้ำ
อืมมิ หนึ่งมาหนึ่งเขาก็ผู้เขามาน่ะเขาก็สิมาหลอกเราซื่อๆ
อืม แม่น
แล้วก็ตอนที่ได้เงินเขาก็ได้แต่มื้อแรกพอเขาได้เราแล้วเขาก็สิถิ้มเราแบบนี้นี่
โดยแม่ อ๋อ
พวกนี้ค่ะเขาบ่ได้มาจริงจงจริงใจกับเรา
ถ้าแบบว่าเฮาคบกันบ่เฮิงน่ะเนาะแบบเฮาบ่ฮู้ใจเขาเนาะ
อืมแต่ว่าอันนี้นั่น เขาบ่ได้ถิ้มเราเขาได้เรามื้อแรกเขาก็ดูแลแล้วก็แล้วไปแบบนี้น่ะ
อืม ตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้
แม่น
ถือว่าดูแลเสมอต้นเสมอปลายเนาะ
เลยแล้วเราก็มีแต่เขา <chuckles>
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ย
อืม
สำหรับมื้อนี้ก็มีไว้ว่าบ่มีหยังหลายพี่น้องก็พอดีมา ถามเรื่องความฮักเอ้ยใหญ่เนาะว่าสิมีข่าวดีมื้อใดวันใดนะพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็มีแต่ว่ารอก่อนเนาะเอ้ยใหญ่เนาะ
เนาะ
รอวันนั้นมาถึงพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นมื้อใดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็คอยแบบว่า
แต่ว่าชีวิตดีขึ้นอ้ายเพิ่นเบิ่งทางบ้านทางช่องชีวิตดีขึ้นอืม
โดย ก็ถือว่าชีวิตดีขึ้นเนาะมีแต่ว่าขอให้ความฮักยาวนานเนาะแล้วก็สมหวังเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยคู่นี้เนาะ
โอ้ยสาธุ
<laughs> โดยจังใดก็มีแต่ว่าเฮาก็สิได้ขอโตวกลับแล้วซะเด้อเนาะจังใดก็มีแต่ว่าสิแวะเวียนเข้ามาแบบโอ้ลมและถามเกี่ยวกับความฮักเอื้อยนั่นแหละถ้ามื้อใดมื้อนั้นมาถึงเนาะ
<chuckles> โดย
ยังสิมีอยู่ติพี่น้องเนาะมื้อ ผูก ขอไม้ขอมือพี่น้องเอ้ย <laughs> เราอ้ายเพิ่นพร้อมก่อนเนาะ
เพิ่น
โดย
เพิ่นแบบว่าเอ้ยเพิ่นสิจัดให้ดอกแบบนี้นี่แบบใดก็แบบให้เราสบายหั้นนะ
อืม โอ้ว่าง่ายๆคือทางอ้ายเพิ่นน่ะสิเป็นคนจัดการเองเลย
อืมจัดการเองเลย
กับเกี่ยวเรื่องผูกข้อไม้ข้อมือ
มาก็สิมาเองบ่ได้ให้ไปรับดอก
บ่
เออมาสิมาเอง้
โอ ฉันบ่
โดยเลามาเองเลาบอก
อ่า ได้เลยอันคือทางอัน อ้ายเพิ่นอยากจัดอยู่ไสฝั่งไทยหรือฝั่งลาว
โอ้ยยังบ่ทันฮอดมื้อนั้นอย่าฟ้าวถาม <chuckles>
บ่ อ๋อหากเพียงแต่ว่าอ้ายเพิ่นจะขึ้นมาจัดการเองหาก
บ่ได้จัดใหญ่ก็อยู่บ้านเฮานี่แหละน้อยๆเล็กๆโอ้ยมันชีวิตมาแบบนี้แหละ
เออว่าง่ายๆก็ เอาซ้ำเฮาเฮ็ดได้ว่าซั่นซะเนาะหากแต่ยังบ่ฮู้ว่าสิอยู่ไทยหรือลาวเนาะ
อืม
รอแต่ว่าอ้ายเพิ่นมาฮอดพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเฮานั้นอยู่ลาวอยู่แล้วกันโตเฮาค่ะ
โดย
แล้วก็ลาวก็สิมาอยู่นำเฮาอยู่แล้ว
อ๋อหากแต่ว่าคือว่าน่ะอ้ายเพิ่นก็มีเวียกอยู่เพิ่นก็สิไปๆมาๆเนาะ
อืม แต่ว่าบ่ฮู้ฮอดมื้อมันสิเปลี่ยนไป
อืม โดยโดยอาสาพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า ขอบมุกขอบใจอ้ายใหญ่เด้อเนาะที่ว่าออกมาเว้าเรื่องความฮักให้ทาง FC ฟังเนาะว่าความฮักเฮาเนี่ยมันก็ ยังคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะคนเฮาต้องเอาตัวอย่างคือไอ้ใหญ่เด้อผู้สาวคนใดก็ได้พี่น้องเอ้ย เนาะแม่นบ่
แม่นบางคนก็ถ้าพ้อคนดีแล้วก็ให้
อ่า อืม
เอาเขาไว้หั้นนะ
โดย
บ่อยากให้ทำลายร่างอันจิตใจเขาแบบนี้เนาะเพื่อเขาสิแบบว่าซอกหามาให้เราบ่แม่นง่ายเนาะ
บ่อยาก แม่นแม่น โดย
เงินคำกำแก้วอิหยังนั่นเด้
ถ้าเจอคนดีๆที่ว่าคอยดูแลเฮาได้ก็
อืม ก็เอาเขาไว้ <laughs> เราดูแลเขาแล้วก็ดูแลหัวใจเขา
พาเอาเขาไว้เนาะ โดยโดย
ให้สมกับที่เขามาดูแลเราหั้นนะ
อืม โดยโดย
อันนี้ก็เขาดูแลเราให้เราสบายเราก็ดูแลเขาคืนเด้
อืม โดยโดยเนาะว่าสามีแต่ว่ากลับก่อนซะเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีเด้อ